มาสวัสดีครับท่าน ผู้ชม <laughs> วันนี้เราจะไป หาปลากันตั้งแต่เมื่อเช้า ได้ไปตกปลาไปหลอกปลากินเหยื่อ ใช้เหยื่อปลอม
ใช่เหรอ
มันก็ ไม่ได้ปลาเนาะวันนี้เราก็จะมา ดูกันว่าวันนี้จะได้ไหม ไปลองหากัน
ป๊าป๊า
ไปดูกันเลยตึ๊ก
จะไปไหนเนี่ย
เราไปกันเลย พี่เติ้ลจะไปไหนครับวันนี้
ไปตกปลาครับ
ไปหว่านแหด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ไปเดิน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 ถอดรองเท้าตรงนี้ครับ
ไปเลยเลย เอารองเท้าด้วยป๊าป๊า
ครับไปเดินเลย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับพี่น้อง เดินมาตรงนี้ <laughs> โอ้โห ไปเลยเมื่อเช้าเราไปตรงนู้นกันเมื่อเช้า
พี่มาร์ค ที่ไหนเนี่ย ป๊าป๊า
ครับ
หนูเหมือนที่หนูไปอันนี้เลยอ่ะ
นี่บรรยากาศหลังบ้าน
ลงกลับป๊าป๊าขอไปกับพี่มาได้ไหมอ่ะ
อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวน้ำมันเลอะ
ไม่อยากไปกับพี่มาร์ค ก็อยู่
ไหนแล้วเวลา เตรียมการแล้วทำยังไงพี่เติ้ลอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้แหละไม่ลงไปครับเดี๋ยวจะตกไป ลงขึ้นมารอ ไหนต้องทำยังไงบ้าง
ฮะ
มาร์ทพูดดิ
เอ้าหนูจะไปไหน
ไม่ไปไม่ไปรอนี้แหละพี่มาร์ทรอนี่
ไม่ หนูอยากไปกับพี่มาร์ค
นี่ไง อยู่ไม่ไปอยู่ตรงนี้
หนูคิดถึงพี่มาร์ค
ไม่เขาจะเหวี่ยงแห
ป๊าป๊าพาหนูไปหน่อย
เราก็จะตกไปหรอก ถอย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  ถอยออกมา
ไป
โอ้
ไป
ยเด็กหน่อยมากกว่านั้นเนาะ
1
เอามาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอานับก่อนสิ
1 2 3 4 5 6 7 8
เป็นไงพร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเนี่ย โอ้ยมาปึ๊บปุ๊บโอ้โหเป็นไงพี่น้อง
หนูจะรอได้ตรงนี้
นี่ครับดูลีลา จะได้หรือเปล่าครับ บังแรกแหกหมาน หรือเปล่า
ได้ยัง
สะดุดไหม เอ๊ะ
ไม่แม่
ไหนมาลองหน่อยเอามานี่ ผมแล้วนะครับ เบิ่งเด้อมันสีหมานบ่มือนี่เด้อ
ไป
ทอดแหครั้งแรกในชีวิต
ระวัง
นี่เขาทำอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
พ่อ
โอ้
ระวัง
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยไม่เคยเลย
ไป
มาเลยพี่น้อง จะได้ปลาหรือเปล่านะครับโอ้ มันช่าง ลื่นสกิงเลย
ไอ้ชิบหายเนี่ย
เดี๋ยวจอกไปเลย ไปเลย
เสียจ้า
วงกลมอย่างดี โอ้ยเอาใหม่ครับพี่น้องเอาใหม่
ป๊าป๊า ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอใช่ไหม
ใช่ไปเถอะ
โอ้ ยติดอะไรวะ เอ้ย ติด เฮ้ย
ได้แล้วเนี่ย เชี่ย
โอ้ยโอ้โห
ปวดเยี่ยว
ติดอะไรวะ โอ้โห ติดหิน โอ้ยเนาะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ป๊าป๊า
นี่ล่ะ กวนหนาดังโทษ โอ้
ป๊าป๊าหนูไปหาป๊าป๊า
คือสิบ่ได้แล้วพี่น้อง
ป๊าป๊าหนูไปหาป๊าป๊าแล้ว ป๊าป๊าหนูจะไปหาป๊าป๊าแล้ว ป๊าป๊า
เปียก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  โอ้บ่คือพี่น้องเอ้ย ไป ครับพี่น้องครับ <laughs> สรุปว่า <laughs> ไม่ได้ปลานะครับพี่น้อง ไม่ได้ปลา เราไป ซื้อปลาตลาดกันดีกว่านะครับพี่น้อง ไปปลาตลาดดีกว่า บรรยากาศพี่น้อง ตึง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  บรรยากาศ ชู ไปแล้ว เดินไปที่ละ
อ้าว
<laughs> เดินไป
อ้า
<laughs> เป็นไร
มันไปไม่ได้
ไปเร็ว
เห็นไหมจะไปเนี่ยเห็นไหม
<laughs>
โอ้